ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวย ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ เป็นสวนยางพารา อายุ สามถึงสี่ ปี อีกปี สอง ปี ต้นยางก็พร้อมที่จะกรีดน้ำยางแล้วนะครับ สวนยางพาราที่พาทุกท่านมาชมในวันนี้ มีทั้งหมด สาม แปลง สามโฉนดนะครับ โฉนดละ หนึ่ง แปลง สามารถแบ่งซื้อได้ตามโฉนดนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางทุกแปลง ตอนนี้สวนยางพาราของเราเหลือแค่สองแปลงนะครับ เหลือแปลง สิบห้า ไร่อยู่ฝั่งทางด้านขวานะครับ และแปลง สิบสอง ไร่อยู่ฝั่งทางด้านซ้าย ราคาขายนะครับ ไร่ละ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จนะครับ อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ใกล้หมู่บ้าน น้ำประปาไฟฟ้าครบนะครับ ส่วนไฟฟ้าก็เป็นไฟฟ้าสามเฟส เรามาชมจากภาพมุมสูงกันนะครับ ถ้าเรามองจากภาพมุมสูง เราก็จะเห็นภูเขาอยู่ใกล้กับสวนยางพารานะครับ สวนยางพารามีทั้งหมด สาม แปลง ตอนนี้เหลือ สอง แปลงนะครับ อีกหนึ่งแปลงได้ขายไปเรียบร้อยแล้ว ทางทีมงานของเราได้มาถ่ายทำคลิปวิดีโอช่วงเวลาตอนเช้านะครับ ก็จะมีหมอกปกคลุมบริเวณพื้นที่ให้เราเห็นบรรยากาศสวยๆนะครับ อากาศเย็นๆ ดินดีน้ำดีนะครับ จะปรับเปลี่ยนจากสวนยางพาราให้กลายมาเป็นสวนทุเรียนก็ได้นะครับ ราคาไร่ละ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าหากเราไปซื้อสวนทุเรียนราคาก็จะหลักล้านขึ้นเลยนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ อยู่ไม่ไกลจากถนนสุขุมวิทประมาณ สิบเอ็ด กิโลนะครับ แยกจากถนนสุขุมวิทเข้าไปเป็นถนนลาดยางนะครับ ตั้งแต่ปากทางเข้าไปเลยนะครับ ตั้งแต่แยกถนนสุขุมวิทเข้าไป ก็จะเป็นถนนลาดยาง ยาวเข้าไปถึงแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ ตอนนี้ทางทีมงานของเรากำลังพาทุกท่านวิ่งจากถนนสุขุมวิทนะครับ เข้าไปหาสวนยางพาราของเรานะครับ ส่วนสถานที่ใกล้เคียงนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านไม่เปลี่ยวไม่แออัด น้ำประปาไฟฟ้าครบ ส่วนไฟฟ้าก็เป็นไฟฟ้าสามเฟสนะครับ สองข้างถนนก็จะมีสวนผลไม้สวนทุเรียนนะครับ มีทั้ง ปลูกใหม่และ ได้ผลผลิตแล้วนะครับ แล้วก็จะมีสวนยางพาราเรียงรายกันอยู่นะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยนะครับ สามารถที่จะ สร้างเป็นที่อยู่อาศัยได้เลยนะครับ หรือท่านใดที่ต้องการที่อยากจะ ปรับเปลี่ยนจากสวนยางพาราให้กลายเป็นสวนทุเรียนก็ได้นะครับ หรือท่านต้องการอยากจะซื้อสวนยางพาราเพื่อกรีดน้ำยางขายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ต้นยางอายุ สามถึงสี่ ปีแล้วนะครับ อีกปี สอง ปีก็สามารถที่จะเก็บ เกี่ยวผลผลิตได้นะครับ สามารถที่จะกรีดน้ำยางได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนยางพาราของเราแล้วนะครับ ฝั่งทางด้านขวานะครับเป็นแปลง สิบห้า ไร่ ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นแปลง สิบสอง ไร่ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงสวยนะครับ เป็นสวนยางพารา สองแปลงนี้ นัดดูสวนยางพารากับเราได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ